สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคน โทรศัพท์มือถือที่จ่อคิวให้กสทช.ตรวจสอบนั้นมีเข้ามาเยอะมากมายเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดก็ได้มีเอกสารจากทางกสทช.ที่มีรายชื่อเพิ่มเติมเข้ามาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Lava A2 LG V10 Microsoft 950 และ Microsoft 950 XL ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ แถมยังมี Samsung SMA 8001 ออกมาอีกหนึ่งรุ่นค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ confirm ค่ะว่าจะเป็นตัวไหน ท้ายสุดพ่วงมาด้วยมือถือของพี่เสกโลโซ อย่างโลโซ LS1 ค่ะ แต่ก็น่าแปลกใจไม่น้อยนะคะว่าที่มือถือแบรนด์ใหม่อย่าง Obi World SF1 นั้นก็ได้ส่งเข้ามาให้ตรวจสอบกันอีกด้วย และมือถือรุ่นใหม่จากทาง iMobile เองก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เพราะว่าแอบมีรายชื่ออีกเช่นกัน นับว่าปลายปีนี้มีมือถือใหม่ที่น่าสนใจเข้ามาให้คุณผู้ชมได้เลือกสรรอีกมากมายเลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ